เคลต้นนี้นะครับผมตั้งใจจะให้ได้หนึ่งร้อยต้นนะครับนี่เลย ชุดแรกนะครับมาแล้วนะ อันนี้ชุดแรกนะครับ สั้นๆจากครั้งก่อนหลายคนบอกว่ามันไม่น่ารอดหรอกนะครับแต่ตอนนี้นะครับยังอยู่ดีปกติทุกต้นนะครับ และที่สำคัญต้นที่เราฝากไว้นะครับตับต้นแม่เขาเนี่ยตอนนี้แขนงเขานะครับยาว แกะให้ดูนะนี่ และทีนี้อร่อยมากๆเลย นี่คือเคลใบอ่อนแบบนี้นะครับผักเคลราชินีแห่งผักนะประโยชน์เยอะนะครับรสชาติดีด้วยนะ ฮะ นี่แขนงเดียวเอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับหรือเอาไปกินได้นะครับประโยชน์มากนะครับปลูกแบบออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมีเลยนะ และนี่นะครับเราได้อีกสิบต้นนะครับที่จะไปปลูกในวันนี้นะ ทีนี้ ถึงเราจะพักต้นนะอันนี้เป็นเรียกว่า baby kale เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าดู ใบแบบอ่อนๆนะครับอันนี้คือเรียกว่า หาทานยากมากเลยนะ ถ้าคุณปลูกอ่ะคุณต้องปลูกกี่ต้นอ่ะถึงจะได้ยอดแบบนี้นะครับในจังหวะนี้เราก็ยังสามารถได้เคลที่เรียกว่าโอ้โหรสชาติอร่อยอร่อยอ่อนๆแบบนี้ไว้กินอีกนะครับเยอะเลยนะ นี่เลย นี่เลยครับวันนี้นะครับปักชำรวมก็คือหนึ่งกระถางห้าต้นหนึ่งกระถางห้าต้นนะครับเริ่มเป็นปมแล้วเดี๋ยวก็จะแตกรากแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นขุยมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นดิน ปรุงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับกดติดตามไว้นะว่าแบบไหนจะดีกว่ากันเดี๋ยวผมสรุปให้แต่ปกติผมทำแล้วงอกหมดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนี้เราก็ยังสามารถนะครับที่จะ เพาะปลูกนะครับแล้วก็เก็บแบบขั้นตอนเมื่อกี้ได้ทั้งใบอ่อนแล้วก็ได้ทั้งต้นต้นที่จะไปทำพันธุ์นะครับ